สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของไซง่อนกับไซง่อน VIP นะคะ ก็มี 7047692514 047193 5142 07 4179 1354 1231 1124 3ตัวก็มี 079 954 471 193 921 354 เนาะ ส่วน VIP ก็มี 52 22 24 06 74 44 41 47 71 76 36 60 10 92 26 62 3ตัวก็ 471 201 062 762 760 241 อันนี้เราจับแยกกลุ่มออกมาเลยนะ จะไม่ให้มันเหมือนเดิมเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆถูก3ตัวตรงๆเด้อทั้งสองไส้ง่อนเลย แต่ว่าไส้ง่อนธรรมดาของเรานี่ชอบถูก3ตัวตรงๆนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะ ทั้งสองไส้ง่อนเลยเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยเด้อทำออกมาให้ดูฟรีๆ ติ้งหนึ่งเองเท่านั้นเอง ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ